มาดิได้นะกลัว ได้นะกลัว สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวตัวอีกแล้วนะครับที่ผมซื้อมาเล่นเองนะฮะแต่ผมไม่ได้เปิดตัวนะว่าตัวนี้เป็นตัวผมที่ผมไม่ได้ทำคลิปไปหลายวันเนี่ยไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะว่าบอกใครไม่ได้ว่า ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ผมเองนะฮะเพราะว่าเอ่อ เอฟ ซี ผมแม่งเยอะเหลือเกินนะฮะตามไปฆ่าผมตามไปนี่รู้ว่าตัวเป็นตัวผมแล้วปิดบงปิดบอร์ดกันกระจุยหมดนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมจะขายแล้วไงครับผมก็เลยต้องไปรีวิวตัวละครสักหน่อยฮะขายซื้อตัวใหม่ฮะซื้อดาบมาเล่นดีกว่าฮะไม่ไหวฮะเล่นเมด <laughs> ดูเลยฮะว่าตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับเลเวลหนึ่งร้อยห้านะครับ ซี พี หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยนะครับยังไม่ออกกิวนะออกกิวลบประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย ประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็ตกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันห้าร้อย ประมาณนี้แหละครับดูคัมภีร์นะครับคัมภีร์นี่อยู่สามร้อยยี่สิบแปดนะครับอันดับสามสิบสองนะครับแต้มพลังอยู่อันดับยี่สิบนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน นะครับแล้วก็มีแดงนะครับมีของแดงมี คาถาบวกเจ็ดนะครับมีคาถาบวกเจ็ดนะครับพวกแล้วก็ของบวกหกทั่วไปนะแต่ออฟแดงหมดแล้วนะครับเนี่ยออฟแดงนะฮะออฟแดงนี่หมดไป หลายล้านนะครับดาร์คติลเมื่อวานเพิ่งออฟใหม่เลยฮะสดๆเลยฮะสวยด้วยนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวไปตามกันนะเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ในในโพสต์นะฮะแต่ว่าอาวุธรองอาวุธอาวุธรองเนี่ยหาแม่งก็หาไม่ได้ทีนะตรงไหนต้องเติมซื้อเอานะครับแล้วก็ไปดูสัตว์นะครับไปดูสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์วิญญาณนี่มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ดตัวนะครับมีสิบเอ็ดตัวนะครับและโจมตีก็มีดาบพูดนะครับที่คนต้องการนะครับหากันให้แซดนะฮะดาบพูดเนี่ยตัวนี้คิแรงนะครับคิแรงอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบหกนะทุบสองร้อยเจ็ดสิบโจมตีอาคมอยู่ ห้าพันสี่สิบ นะครับก็ช็อตแรงเอาเรื่องอยู่ครับเซตขุดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับเซตขุดอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเยอะเยอะอยู่นะครับเก็บเกี่ยวนี่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าเยอะนะครับของในคลังก็มีประมาณนี้ครับไม่ได้เยอะมากนะครับพวกอ่าแปนหนังเขาก็จะมี ก็จะมีแปนอาวุธที่เป็นบวกแปดบวกเก้านะฮะสองชิ้นนะครับเป็นแปนอาวุธเป็นแปนแดงนะฮะสองชิ้นก็นับเป็นแปนแดงไปเลยนะฮะสองชิ้นแล้วก็มีอ่า หนังแดงเหลืออีกสองอันนะครับในคลังมีหนังแดงเหลืออีกสองอันนะครับแล้วก็พิชิตนะครับ พิชิตสิบห้า สิบห้าไฮด้าเก้านะครับหอคอยสิบห้า แก่นสามสิบห้าต้นไม้พันปีสิบห้า สิบห้าหมดแล้วนะครับทุกอย่างสิบห้าหมดเลยนะฮะแล้วก็พลังชี่พลังกายนะครับพลังชี่นี่ เอ่อสิบนะครับสิบ สิบ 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 เก้า สิบนะฮะอันนี้ยังไม่ได้อัพนะฮะ skill แดงนะครับมี skill แดงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับมีเก้า skill แดงมีเก้า skill นะครับแล้วก็มีขั้นเก้านี่ที่เป็นน้ำแข็งกับ buff เนี่ยนะฮะคือน้ำแข็งกับ buff นี่น่าจะหายากนะหายากเอาเรื่องนะฮะตอนนี้มีขั้นเก้าแล้วรอขึ้นขั้นสิบเลยนะครับศิลาปีสลาลานะฮะมีสีทองนะฮะมีสีลาคิสีทองเพิ่งได้มาเลยนะครับ ศิลาคิทองศิลาแดงคิครบเลยนะฮะเซตโจมตีนะฮะเซตคิทุบนะครับแล้วก็ในส่วนของเตากำยานนะฮะเตากำยานเตากำยานถ้าเป็น skill เนี่ยอีกประมาณห้าครั้งนะครับการันตี skill แดงอีกหนึ่งนะครับถ้าเป็นศิลาปีศาจก็สี การันอีกสี่ครั้งนะครับการันตีสีทองนะครับแล้วก็มีสัตว์แดงซ้ำอีกสองตัวนะครับมีดาบคู่สีแดงให้อีกอันหนึ่งครับอยู่ในคลังนะตัวนี้ผมเปิดราคาไว้ที่น่าจะประมาณร้อยวีมิกหรือเปล่าครับผมไม่แน่ใจตอนนี้ต้องต้องต้องเทียบราคาตลาดอีกทีหนึ่งนะครับว่าแต่ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าผมจะขายเท่าไหร่ดีนะฮะใครคิดว่าสมควรจะขายเท่าไหร่ตอนนี้ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมลองไปลงขายใน เอ็น เอฟ ที รอดูก่อนว่าไม่รู้จะขายได้เท่าไหร่นะฮะชิ้นส่วนมายาก็มีสีฟ้าสองอันนะครับสีฟ้านะครับมี skill แดงซ้ำในคลังอีกหนึ่งเล่มนะครับผมลืมบอกไปนะฮะ skill แดงที่พวกแฟชั่นนะครับ สัตว์ขี่นะครับไปที่สัตว์ขี่สัตว์ขี่นี่มีหมดทุกตัวนะฮะมีหมดเลยนะครับ ไม่มีแค่ม้าพระราชาเท่านั้นนะ ที่เหลือมีหมดเลย มีทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวก่อนจากลานะไปวอลอูจุกันก่อนนะเห็นบอกมีกระทืบกันนะส่วงติงนะฮะ เดี๋ยวไป test damage ดูนะว่า จะไหวหรือเปล่านะไป test damage กันนะดูข้างในว่าน่าจะเดือดนะโอ้โหยี่ดาบร้อยสามสิบนะ ร้อยสามสามเจ็ดเค ว่าไงพ่อหนุ่ม ว่าไงพ่อหนุ่ม เอามาดิ มาดิ มาดิพ่อหนุ่ม มาดิพ่อ ร้อยสี่ฮะตายฮะสามหมื่นเย็ดเคเอาเรื่อง มาดิ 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 มาดิพระเหรอพระร้อยสิบสามเหรอโอ้โหหมื่นหกจะแทบไม่เข้าฮะ เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ยอะไรกูเนี่ยมึงสองตัวเนี่ยฮะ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 มึงอะไรกูเนี่ยโอ้ยเฮียมันมีฮิวไอสัตว์ ช่วยกูเพื่อน เอาเฮียมาดิมาดิมาดิได้นะกลัว ได้นะกลัวมาดิ มาดิขอก่อนเนื้อดอกก่อนเนื้อก่อนตายมาดิมาไม่ตายเว้ยได้อยู่ สวย มาดิมึง ลุกขึ้นมาทำไมมึง ลุกขึ้นมาทำไมเอ้เอาเฮียนะมันรู้ว่าไหนมันมีชุบเนี่ย